สวัสดีชาวรถตักทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาดูนี่ครับนี่ ครับ นะ แล้วก็นี่นะครับชะง่อน นี่ครับเวลาเราตักหินเราก็ต้องระวังให้ดีนะครับว่าเป็นยังไงถ้ามันต่ำๆสูงกว่ารถเราไปสักเมตรสองเมตรก็ไม่ใช่ปัญหานะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้สิครับ อย่างนี้สิครับ อย่างนี้ สูงครับ อันนี้ยังต่ำกว่าคลิปก่อนนะแต่ผมลบวิดีโอทิ้งไปแล้วไง ครับผมเนี่ย เวลาเราตักเนี่ยครับถ้ามันเป็นระนาดราบอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันราบอย่างเงี้ยนะ มันก็จะพังลงสไลด์ลงมาซึบโดยตรงสไลด์ลงมาตรงๆใช่ไหม มันจะสไลด์ตรงๆลงมานะครับมันจะสไลด์ตรงๆลงมา แต่ทีนี้เนี่ย เวลาตักไปตักไปเนี่ยมันจะเป็นชะง่อนเห็นไหม ชะง่อนอย่างซ้ายมือที่เราเห็นกันอยู่นะครับชะง่อนอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมมันจะเป็นชะง่อนตัดเข้าไปเป็นเวิ้งอ่ะอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย นี่แหละครับอันตรายนะ เราต้องลบชะง่อนนี้ออกนะครับผม คือต้องทำยังไงรู้ป่ะต้องทำยังไงรู้ต้องทำยังไงนะก็คือ ตัวตีตอนนี้คือมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้ นะครับผมมันเป็นอย่างนี้แหละเวลามันพังลงมาเนี่ยมันจะหล่นใส่ปุ้งกี่เราตุบแล้วทำให้รถเราเนี่ยออกไม่ได้ มันพังลงมาทีนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะครับผม สูงยิงสูงสูงอย่างเงี้ยนะ มันพังลงมาเนี่ยอย่างดีเรากำลังเครื่องก็เอาตัวรถเราออกแล้วได้ทัน แต่อย่างไรก็ ฝังแขนเราทั้งแขนแล้วทีนี้เราออกไม่ได้เลยแล้วก็อันบนก็จะพังมาทับพอดี พังมาทับพอดีในที่นี้ก็คือพักทับทั้งรถทั้งคันของเรา ซึ่งมันอันตรายมากนะครับผม ซึ่งเราจะต้องลบคมนะครับคือลบคมอ่ะเอาบุกกี่ขึ้นไปเสยอย่างเงี้ยเสยอย่างเงี้ยเสยเสยเสยเท่าที่สุดเท่าที่ทำได้เสยเสยปุ๊บแล้วก็ทิ้งตรงนั้นไว้เลย นะครับพออีกวันหนึ่งมามันจะพังลงมาเอง อันนี้จากที่ประสบการณ์ที่ผมเจอนะ มันจะพังลงมาเองถ้าท่านเจอสูงๆนะแต่ถ้าเจอต่ำๆอย่างข้างซ้ายเนี่ยโอ้ไม่มีปัญหาครับตักไปเถอะ เห็นไหมครับอันนี้คือวิธีมิ่งหินของผมนะ อันนี้นัดตรงนั้นมันเปียกเปียกนะเปียกมากๆนะครับผมต้องเอาหินฝุ่นมาสาดเอา แล้วก็เอาไปใส่ตรงกลางกองเห็นไหมครับถ้ามันเป็นอย่างเนี้ย แค่นี้เนี่ยไม่เป็นปัญหานะไม่เป็นปัญหาเลยเห็นไหม ตักสบายๆแต่ถ้ามันสูงเห็นไหมมันจะสูงค่อยๆค่อยๆขึ้นไปไหม เห็นไหม ถ้ามันสูงอย่างเงี้ย เนี่ยอันตรายแล้วยิ่งตัดเป็นชะง่อนอย่างนี้เนี่ยอันตรายมากนะครับ ก็ฝากระวังกันไว้นะครับผม ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในชะง่อนแล้วนะนี่ครับชะง่อนเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นชะง่อนออกมาเห็นไหมเนี่ยเราผมเอาบุ้งกีบุ้งตักลบคมก่อน ลบคมเท่าที่ลบได้ครับผมแล้วก็ต้องแหงนมองข้างบนด้วยนะแล้วมันมีสะเก็ดหินไหลลงมาถอยดูเชิงก่อน นะครับผมแต่ตอนนี้สะเก็ดหินยังไม่ไหล เดี๋ยวผมก็จะลบต่อไปเดี๋ยวถ่ายเสร็จเอาให้ดูนะครับโอเคนะครับพอลบคมเสร็จปุ๊บหินก็เริ่มไหลลงมาเห็นไหม หินมันจะเริ่มไหลลงมาเอง นะครับหินมันจะเริ่มไหลแล้ว เนี่ยครับปล่อยทิ้งไว้เลยไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้มันก็พังลงมาเอง นะครับผม เนี่ยผมลบคมทิ้งไว้แล้ว เนี่ยเห็นไหมครับพอเราตักอย่างน้อยก็โอกาสรอดเราก็มีไงใช่ไหมล่ะ มันพังลงมามันก็ไม่เป็นชะง่อนเยอะเห็นไหมข้างบนเป็นชะง่อนอยู่ มันก็เป็นชะง่อนน้อยๆลงมาหน่อยเราก็โอกาสรอดเราก็มีสูงนะครับผม ก็คลิปนี้หลายท่านอาจจะฟังไม่เข้าใจนะครับแต่ก็ แบ่งปันประสบการณ์นะครับผม สวัสดีครับ ก็ต่อกันนะครับพอดีลบชะง่อนไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะปลอดภัยขึ้นแล้วก็ตักข้างล่างได้แล้วก็ลบชะง่อนไว้ นะครับผมแล้วก็ยังตักได้อยู่ เดี๋ยวมันจะต้องพังมา วินาทีไหนวินาทีหนึ่งแน่นอนเห็นไหมครับมันจะร่วงไปงั้นคือ อาการเตือนว่า เริ่มใกล้พังละ มันจะมี หินร่วงลงมานะครับผมหินร่วงก็เก๊กนะครับ ที่ผมตบเนี่ยดูที่ ที่ลองตบเนี่ยคือเห็นไหมว่ามันผุลงมาหรือเปล่า สั่นสะเทือนมาหน่อยนึงนะครับผม โอเคมันยังไม่พังลงมาเราก็ตักต่อได้ เห็นไหมครับพอเราลบชะง่อนปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำงานปลอดภัยขึ้นนะครับผม แต่ก็ต้องระวังให้มาก
นี่ครับพังลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่ากลัวนักกลัวหนาเพราะว่ามันพังลงมาก็ กบรถได้ทั้งคันนะครับก็ฝากก็เตือนภัยกันไว้ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมสวัสดีครับ